สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมจำนวน 200 บาทนะครับผมเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับในวันที่ 25 กันยายนนะครับผมใครที่อยากมีรายได้เสริมฟรี True Money Wallet นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet แล้วก็อัปเดตการถอนเงินครั้งล่าสุดให้ในคลิปนี้เลยนะครับใครที่อยากมีรายได้เสริมฟรี True Money Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store วิธีการดาวน์โหลดง่ายๆเลยนะครับพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ให้นะสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับแล้วก็ได้รับเงินมาล่าสุดนะครับเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า CashTube นะครับผมสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้พร้อมกับคลิปวิดีโอวิธีการสมัครนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของแอป CashTube นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะอัปเดตการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับแล้วก็อัปเดตการใช้งานเบื้องต้นนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรสำหรับมือใหม่นะในส่วนของเมนูเนี่ยมี 3 เมนูด้านล่างนะครับสำหรับคนที่สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรานะครับมากดที่เมนูที่3นะคำว่าเป็นเจ้าของนะครับแล้วก็กดมาที่โบนัสรหัสเชิญนะครับในการรับโบนัสหรือว่าคะแนนเริ่มต้นจากการสมัครครั้งแรกนะครับ 3,000 เหรียญเนาะสำหรับตรงนี้นะครับถ้าเรามี ID ของเพื่อนนะครับก็แนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยในส่วนของ ID หรือว่ารหัสโค้ดของเพื่อนนะครับแต่ถ้าเรายังไม่มีของใครเลยเนี่ยก็ดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้เนี่ยเราจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยตรงนี้ผมไม่ได้บังคับในส่วนของการกรอกรหัสโค้ดนะครับต่อมานะครับผมจะให้ดูประวัติการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับตรงนี้นะครับให้เรากดไปที่การถอนเงินนะครับการถอนเงินเนี่ยมี 3 วิธี 1 เป็น True Money Wallet 2 เป็น PayPal 3 เป็นการเติมเงินเข้าซิมมือถือนะให้เรากดมาที่ 3 ขีดด้านบนขวามือนะครับแล้วก็เลือกไปที่ประวัติการถอนเงินตรงนี้เลยกดเข้าไปการถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมได้ทำการถอนมาเนี่ยผมถอนในวันที่ 20 นะเดือน 9 นะครับอนุมัติยอดเงินนะครับในวันที่ 25 นะครับผมรอ 5 วันเงินเข้าที่ True Money Wallet นะครับเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยผมจะทำการถอนเงินอีกรอบนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมียอดเงินอยู่ที่ 303 บาท.89 สตางค์นะครับการตรวจสอบยอดเงินครับประมาณ 5 วันเนาะไม่เกิน 7 วันนะครับตามระบบที่เขากำหนดไว้ก็คือ 1-7 วันทำการนะครับไม่เกิน 7 วันเงินเข้าที่ Wallet เลยเมื่อก่อนเนี่ยถอนไปแค่ 1 วันเงินก็เข้าเลยนะครับการจ่ายเงินก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน True Money Wallet กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรเมนูที่1นะครับก็จะมีคะแนนเหรียญทองขึ้นให้เราตรงนี้นะครับที่เป็นเหรียญทองเนาะเราสามารถกดรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้ได้เลยพอเรากดรับแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับให้เราทำการกดกากบาทปิดไป และก็วิธีการทำเงินเนี่ยจะเป็นในส่วนของการดูคลิปวิดีโอที่อยู่ใน YouTube ทั่วไปนะครับวิธีการดูนะครับก็ให้เราเลือกนะครับคลิปวิดีโอไหนก็ได้นะเราสามารถเลือกได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปเพลงเนาะของโอมค็อกเทลนะครับแล้วก็จะมีคลิปจากคนไทยต่างๆเลยนะครับอันนี้เป็นช่อง SPD นะครับสไปซ์นะครับผมลงไว้เมื่อ 1 วันที่แล้วใน YouTube นะครับวิธีการดูนะครับเราก็กดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการกดดูคลิปวิดีโอได้เลยนะครับนี่ครับคลิปวิดีโอเนี่ยมันก็เล่นตามปกตินะครับผมการดูเนี่ยก็เหมือนกับการดูใน YouTube เลยนะครับก็ลงไว้เมื่อ 2 วันที่แล้วใน YouTube ของช่อง SPD นะครับเราจะมีรายได้อย่างไรนะครับก็สังเกตตรงนี้นะจะมีกล่องขึ้นมาตรงนี้เนี่ยผมมี 24 กล่องนะครับที่จะได้รับจากการดูคลิปวิดีโอเราก็ทำการดูคลิปวิดีโอเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับพอเราได้รับกล่องมาแล้วเราก็ทำการเปิดกล่องนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนั่นเองนะครับวิธีการรับคะแนนเหรียญทองเนี่ยให้เรากดย้อนกลับมานะครับแล้วก็กดมาที่เมนูที่2นะครับในส่วนของรางวัลพอเรากดมาที่เมนูรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับก็ดูที่ด้านบนตรงนี้เลยตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่าเปิดกล่องนะครับผมเห็นกล่องที่เรามีอยู่ไหมครับตรงนี้นะครับจะมีกล่องอยู่นะนี่ครับกล่องตัวนี้ให้เราทำการกดเปิดได้เลยกล่องที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็จะทำการเปิดแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนที่เรามีนะครับนี่เลยนะครับเขาทำการสุ่มคะแนนให้เราเนาะเราก็เก็บสะสมคะแนนตรงนี้เนี่ยเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet นั่นเองแล้วก็ยังมีการหมุนวงล้อนะครับการรับเหรียญทองตรงนี้จากการทำภารกิจการเชิญเพื่อนนะครับรางวัลจากการเช็คอินโบนัสจากการเชิญนะครับตรงนี้ทุกคนสามารถทำภารกิจเพิ่มเติมได้ในการรับคะแนนตรงนี้เลยนะครับภารกิจเนี่ยก็มีตามนี้เลยเราสามารถกดเข้าไปทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้ต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนการถอนเงินนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะกดเข้าไปที่การถอนเงินการถอนเงินทุกรายการนะครับไม่เชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้เลยในการถอนเนี่ยเราจะต้องมีคะแนนครบตามจำนวนนะครับผมก็คือตามจำนวนที่เขากำหนดทุกรายการเลยนะเราถอนรายการไหนเนี่ยคือจะต้องมีคะแนนนะครับแต่ถ้ารายการไหนมีคูปองเราก็ต้องมีคูปองให้ครบตามจำนวนนะครับอย่างเช่นรายการ200 บาท1ล้านเหรียญทองผมมี1,400,000นะครับและก็ 1,500 คูปองผมมีอยู่ที่ 160,000 คูปองผมสามารถทำการถอนเงิน200 บาทได้เลยกดถอนเงินจากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับใส่เบอร์ wallet นะครับแล้วก็ชื่อบัญชี wallet เนาะแล้วก็กดส่งได้เลยหากเราเคยถอนแล้วเนี่ยเราจะไม่ต้องกรอกซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับการถอนเงินนะครับผมจะทำการตรวจสอบประมาณนะครับ 1-7 วันทำการเนาะจากการถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมได้รับมาเนี่ยมันใช้เวลาตรวจสอบถึง 5 วันทำการนะครับก็ได้รับเงินเข้า True Money Wallet เลยกดโอเคนะครับแล้วเราก็มาเช็คที่ประวัติการถอนนะโอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นประวัติการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับในวันที่ 25 เดือน 9 นะถอนไปอีก 1 รอบนะครับอันนี้ครั้งล่าสุดที่ได้รับเงินมานะครับ5 วันทำการนะครับก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมในส่วนของแอป CashTube นะครับใครที่สนใจนะครับก็ลองไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store วิธีการดาวน์โหลดง่ายๆเลยนะครับพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ให้นะสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็ได้รับเงินมาล่าสุดนะครับเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า CashTube นะครับผมสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้พร้อมกับคลิปวิดีโอวิธีการสมัครนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของแอป CashTube นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะอัปเดตการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับแล้วก็อัปเดตการใช้งานเบื้องต้นนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรสำหรับมือใหม่นะในส่วนของเมนูเนี่ยมี3เมนูด้านล่างนะครับสำหรับคนที่สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรานะครับมากดที่เมนูที่3นะคำว่าเป็นเจ้าของนะครับแล้วก็กดมาที่โบนัสรหัสเชิญนะครับในการรับโบนัสหรือว่าคะแนนเริ่มต้นจากการสมัครครั้งแรกนะครับ 3,000 เหรียญเนาะสำหรับตรงนี้นะครับถ้าเรามี ID ของเพื่อนนะครับก็แนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยในส่วนของ ID หรือว่ารหัสโค้ดของเพื่อนนะครับแต่ถ้าเรายังไม่มีของใครเลยเนี่ยก็ดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้เนี่ยเราจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยตรงนี้ผมไม่ได้บังคับในส่วนของการกรอกรหัสโค้ดนะครับต่อมานะครับผมจะให้ดูประวัติการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับตรงนี้นะครับให้เรากดไปที่การถอนเงินนะครับการถอนเงินเนี่ยมี3วิธี1เป็น TrueMoney Wallet 2เป็น PayPal 3เป็นการเติมเงินเข้าซิมมือถือนะให้เรากดมาที่3ขีดด้านบนขวามือนะครับแล้วก็เลือกไปที่ประวัติการถอนเงินตรงนี้เลยกดเข้าไปการถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมได้ทำการถอนมาเนี่ยผมถอนในวันที่20นะเดือน9นะครับอนุมัติยอดเงินนะครับในวันที่25นะครับผมรอ5วันเงินเข้าที่ TrueMoney Wallet นะครับเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยผมจะทำการถอนเงินอีกรอบนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมียอดเงินอยู่ที่ 303.89 บาทนะครับการตรวจสอบยอดเงินนะครับประมาณ5วันเนาะไม่เกิน7วันนะครับตามระบบที่เขากำหนดไว้ก็คือ 1-7 วันทำการนะครับไม่เกิน7วันเงินเข้าที่ Wallet เลยเมื่อก่อนเนี่ยถอนไปแค่1วันเงินก็เข้าเลยนะครับการจ่ายเงินก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรเมนูที่1นะครับก็จะมีคะแนนเหรียญทองขึ้นให้เราตรงนี้นะครับที่เป็นเหรียญทองเนาะเราสามารถกดรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้ได้เลยพอเรากดรับแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับให้เราทำการกดกากบาทปิดไปแล้วก็วิธีการทำเงินเนี่ยจะเป็นในส่วนของการดูคลิปวิดีโอที่อยู่ใน YouTube ทั่วไปนะครับวิธีการดูนะครับก็ให้เราเลือกนะครับคลิปวิดีโอไหนก็ได้นะเราสามารถเลือกได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปเพลงเนาะของโอมค็อกเทลนะครับแล้วก็จะมีคลิปจากคนไทยต่างๆเลยนะครับอันนี้เป็นช่อง SPD นะครับสไปซ์นะครับผมลงไว้เมื่อ1วันที่แล้วใน YouTube นะครับวิธีการดูนะครับเราก็กดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการกดดูคลิปวิดีโอได้เลยนะครับนี่ครับคลิปวิดีโอเนี่ยมันก็เล่นตามปกตินะครับผมการดูเนี่ยก็เหมือนกับการดูใน YouTube เลยนะครับก็ลงไว้เมื่อ2วันที่แล้วใน YouTube ของช่อง SPD นะครับเราจะมีรายได้อย่างไรนะครับก็สังเกตตรงนี้นะจะมีกล่องขึ้นมาตรงนี้เนี่ยผมมี 24 กล่องนะครับที่จะได้รับจากการดูคลิปวิดีโอเราก็ทำการดูคลิปวิดีโอเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับพอเราได้รับกล่องมาแล้วเราก็ทำการเปิดกล่องนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนั่นเองนะครับวิธีการรับคะแนนเหรียญทองเนี่ยให้เรากดย้อนกลับมานะครับแล้วก็กดมาที่เมนูที่2นะครับในส่วนของรางวัลพอเรากดมาที่เมนูรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับก็ดูที่ด้านบนตรงนี้เลยตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่าเปิดกล่องนะครับผมเห็นกล่องที่เรามีอยู่ไหมครับตรงนี้นะครับจะมีกล่องอยู่นะครับกล่องตัวนี้ให้เราทำการกดเปิดได้เลยกล่องที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็จะทำการเปิดแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนที่เรามีนะครับนี่เลยนะครับเขาทำการสุ่มคะแนนให้เราเนาะแล้วก็เก็บสะสมคะแนนตรงนี้เนี่ยเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน TrueMoney Wallet นั่นเองแล้วก็ยังมีการหมุนวงล้อนะครับการรับเหรียญทองตรงนี้จากการทำภารกิจการเชิญเพื่อนนะครับรางวัลจากการเช็คอินโบนัสจากการเชิญนะครับตรงนี้ทุกคนสามารถทำภารกิจเพิ่มเติมได้ในการรับคะแนนตรงนี้เลยนะครับภารกิจเนี่ยก็มีตามนี้เลยเราสามารถกดเข้าไปทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้ต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนการถอนเงินนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะกดเข้าไปที่การถอนเงินการถอนเงินทุกรายการนะครับไม่เชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้เลยในการถอนเนี่ยเราจะต้องมีคะแนนครบตามจำนวนนะครับผมก็คือตามจำนวนที่เขากำหนดทุกรายการเลยนะเราถอนรายการไหนเนี่ยคือจะต้องมีคะแนนนะครับแต่ถ้ารายการไหนมีคูปองเราก็ต้องมีคูปองให้ครบตามจำนวนนะครับอย่างเช่นรายการ200 บาท1ล้านเหรียญทองผมมี1,400,000นะครับและก็ 1,500 คูปองผมมีอยู่ที่ 160,000 คูปองผมสามารถทำการถอนเงิน200 บาทได้เลยกดถอนเงินจากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับใส่เบอร์ wallet นะครับแล้วก็ชื่อบัญชี wallet เนาะแล้วก็กดส่งได้เลยหากเราเคยถอนแล้วเนี่ยเราจะไม่ต้องกรอกซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับการถอนเงินนะครับผมจะทำการตรวจสอบประมาณนะครับ 1-7 วันทำการเนาะจากการถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมได้รับมาเนี่ยมันใช้เวลาตรวจสอบถึง 5 วันทำการนะครับก็ได้รับเงินเข้า TrueMoney Wallet เลยกดโอเคนะครับแล้วเราก็มาเช็คที่ประวัติการถอนนะโอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นประวัติการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับในวันที่ 25 เดือน 9 นะถอนไปอีก 1 รอบนะครับอันนี้ครั้งล่าสุดที่ได้รับเงินมานะครับ5 วันทำการนะครับก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมในส่วนของแอป CashTube นะครับใครที่สนใจนะครับก็ลองไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ